ก็สวัสดีนะครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง L Toon Channel ครับผมไม่ได้ลงคลิปซะนานเลยเพราะว่าผมไปไล่อ่าน มังงะที่ซื้อมาในช่วงงานหนังสือนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมารีวิวมังงะ น่าอ่านนะครับที่ผมซื้อมาในช่วงงานหนังสือนะครับก็คือเรื่องนี้ครับ อาจินนะครับ สายพันธุ์อมนุษย์ หนึ่งถึงสิบเจ็ด เล่มจบนะครับต้องบอกว่าผมอ่านไปแล้วเนี่ยมัน ชอบมากนะครับผมชอบมากๆเลยอ่านแบบ รวดเดียว หนึ่งถึงสิบเจ็ด เลยนะครับผมไม่ชอบเนื้อเรื่องแนวนี้อยู่ละเรื่องที่แบบ เล่นกับ ความรู้สึกมนุษย์เล่นกับจิตใจมนุษย์นะครับซึ่งเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีเลยครับมีเรื่องหนึ่งที่ขึ้นหิ้งเหมือนกันที่ผมอ่านแล้วรู้สึกชอบนะครับก็คือเรื่องปรสิตเรื่องนั้นก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้จะว่าด้วยเรื่องของ มนุษย์นะครับที่ ไม่สามารถตายได้นะใช้คำนี้ถูกหรือเปล่าคือฆ่ายังไงก็ไม่ตายนะครับเป็นอมตะครับถูกตัดแขนถ้าเกิด แขนก็จะขาดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาจบชีวิตตัวเองเนี่ยหรือใครที่มาจบชีวิตเขาเนี่ยร่างกายของเขาจะฟื้นฟูขึ้นมาเป็นปกตินะครับคือถ้าเกิดมีคนอย่างเงี้ยอยู่นะครับ แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็ บางประเทศนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยโฟกัสไปที่ประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ นำ มนุษย์พวกนี้ครับไปทดลองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยานะครับทดลองยาคือฆ่าแล้วฆ่าแล้วไม่ตายหรือว่าตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่เนี่ย เขาก็จะทดลองซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นนะครับคือแต่ว่าความรู้สึกเจ็บปวดของของคนที่ถูกทดลองเนี่ยของคนที่เป็นอาจินเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่นะครับ เออคือเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เกิดคนที่เป็นอาจินเนี่ยเขาก็จะมีแนวคิด ไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ย ตัดอวัยวะตัวเองนะครับตับไต หัวใจนะครับเพื่อที่จะไปขายนะครับคือ <laughs> เออเขาก็จะมีแนวคิดแบบนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวร้ายของเรื่องนี้ครับโหแบบ ฉลาดมากครับเป็นตัวร้ายที่ฉลาดมากคือเขามีอายุมาอย่างยาวนานนะครับเป็นคนแก่คนหนึ่งนะครับตัวร้ายเนี่ย แล้วพระเอกเนี่ยยังเป็นเด็กม.ปลายอยู่เลยเออก็ต้องสู้กับตัวร้ายตัวนี้นะครับ ช่วงลายเส้นแรกๆนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าพอเล่มประมาณเล่มสี่เล่มห้าเนี่ย ลายเส้นออกมาดีนะครับยิ่งเล่มหลังๆเนี่ยก็คือลายเส้นออกมาเนียนกริบเลยนะครับนี่ครับ สวยงามเลยครับแล้วก็ทางสยามเนี่ย เขาพิมพ์ มีหน้าสีมาด้วยนะครับ นี่ครับ จะมีหน้าสีอยู่ ทุกเล่มนะครับ หน้าสีก็ทำออกมาได้สวยนะครับผม เรื่องนี้ ผมแนะนำเลยอยากให้อ่านเลยครับผม คือผมอ่านจบผมรีบหยิบมารีวิวเลยนะใครที่ชอบแนวกับจิตวิทยาของมนุษย์นะครับ ความรู้สึกมนุษย์แนวคิดมนุษย์หรืออะไรประมาณนี้นะครับอยากให้ไปหาอ่านดูนะครับเรื่องนี้ถูกทำเป็นภาพยนตร์แล้วด้วยตอนที่ดูหนังเนี่ยก็ชอบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอมาอ่านได้อ่านมังงะเนี่ย ก็ชอบขึ้นไปอีกนะครับเออตอนที่ดูหนังก็แอบลุ้นว่า อยากให้มีภาคสองนะครับแต่พอมาอ่านมังงะครบเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่ามันไม่มีภาคสองแล้วเพราะหนังอ่ะเขา เขาทำออกมาภายในภาคเดียวคือเขากระชับเนื้อเรื่องจากมังงะให้เป็นหนังภาคเดียวนะครับตัวร้ายก็มีอยู่แค่ ตัวบอสใหญ่ตัวนั้นตัวเดียวนะครับอืมคือ อยากให้หาอ่านจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ